คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองยังไม่ใช่ผู้หญิงที่น่าจดจำเท่าที่อยากเป็น บางครั้งคุณก็สงสัยว่าทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ทั้งที่เขาไม่ได้สวยกว่าคุณเลย เสน่ห์จริงๆไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตา หรือของแบรนด์แพงๆ แต่เป็นพลังที่สร้างได้จากข้างในตัวคุณเอง คลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คิด คุณจะได้รู้วิธีดึงดูดคนรอบข้าง โดยไม่ต้องพยายามเกินไป คุณจะเห็นว่าการมีเป้าหมายชีวิตทำให้คุณน่าสนใจขึ้นทันที คุณจะเข้าใจว่าเสื้อผ้าเดิมๆก็เปลี่ยนเป็นลุคที่ดูแพงได้ คุณจะได้เรียนรู้ว่าความฉลาดทางอารมณ์คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันหมดอายุ และเมื่อคุณฟังจนจบคุณจะรู้ว่าคุณก็เป็นผู้หญิงมหาเสน่ห์ได้ตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิต ผู้หญิงมหาเสน่ห์ต้องมีเป้าหมายในชีวิต เพราะเป้าหมายคือสิ่งที่กำหนดทิศทางความคิด และการตัดสินใจทั้งหมดของมนุษย์ ในทางจิตวิทยามีทฤษฎีที่ชัดเจน เช่นทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ที่อธิบายว่ามนุษย์จะก้าวข้ามจากความต้องการพื้นฐานไปสู่ระดับสูงขึ้นเมื่อเขามีเป้าหมายชัดเจน ผู้หญิง